เมนูตับไก่ ผัดใส่กับหน่อไม้ มันตรงฝีมือนะเพิ่มครับวันนี้ มันเป็นบรรยากาศฝนตกพายุมาแล้วครับผมทำไมนะเพิ่มเก็บฝอยๆแบบนี้ครับ เส้นเป็นเส้นนะครับผมหน่อไม้ไล่นะครับนี่ เพิ่มที่ลวกก่อนครับผมแต่เป็นเครื่องในนี่ มันจะดับคาวได้ด้วยแล้วก็มันจะผัดสุกเร็วขึ้นครับผม ผัดแห้งๆหอมๆได้ด้วย มาแล้วแกงใบกูด นมสด ตาโรงเรียน แอบดูกระต่ายนะเพิ่มโอ้ใหญ่นะครับผม ตัวใหญ่เลยตาแดงอยู่คืงเลย แล้วก็โหต้นกล้วยไหม พูนครับสวมเสาไฟฟ้าครับผมงามคักดินแถวนี้ ดอกนี่ก็ยิ่งใหญ่เลย ครับเทียบกับฝ่ามือก็เลยใหญ่มาก มีนกร้องให้ฟังจิ๊บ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  สมดุลกันครับผม ธรรมดาอะไรเยอะกว่ากันเพิ่ม หน่อไม้บ่
นะ
หน่อไม้ต้องเยอะกว่าเนื้อบ่ธรรมดา
ถ้าผัดเป็นจานก็ต้องหน่อไม้เยอะหน่อย
อ๋อครับผม
นี่ราดข้าวก็พอแล้ว
ครับผม
ใส่อะไรเยอะแยะมากมาย
<laughs>
มันก็กินไม่หมด
ครับผม เยอะเลยแหละพริกไทยเอาพริกไทยมาฝากเพิ่มลืมครับผม ดาวด้วย พอดีพริกไทยใหม่มา เยิ้มๆ มาครับที่นี่ใครมีหน่อไม้มีไก่หรือว่ามีเนื้อผัดได้ครับผมของผมเป็นเครื่องใน หน่อไม้ผัดใส่อะไรก็อร่อยนะครับผม โบะใส่ข้าวไว้ก่อนเลยสูตรเพิ่ม แกงมาครับ แกงลงไป ก้อนใหญ่ๆ มีสองสูตรเพิ่มใส่ถุงเดียวกันไว้ครับผม แซ่บมากกับผัดเผ็ดหรือว่าผัดพริกแกงนะเพิ่มนี่สุดยอดครับ แล้วใครได้กินต้อง เมนู พิเศษนิดหน่อย นมมาครับ เดี๋ยวหาพริกแกงแบบแปลกๆได้ด้วยนะเพิ่มผัดพะแนงสิแกงเขียวหวานสิครับผมที่แซ่บฝีมือนะเพิ่ม พริกแกงใหม่ๆตำใหม่ๆซื้อมาตลาดใหม่ๆผมว่า แต่นี่ก็โอเคนะพริกแกงเจ้าประจำมันเก็บได้โดนอยู่แล้วครับผม เราใส่อะไรนะเพิ่มเก็บได้นานใส่เกลือบ่ ใส่เกลือเยอะๆบ่
ไม่ได้ ตู้เย็นไว้สิ
ตู้เย็นบ่ครับ
เดี๋ยวว่าเค็ม
แต่ก่อนพริกแกงในตลาดเข้มมากเลยนะเพื่อน คือมื้อนี้เขาหนักที่มีสารกันบูดก็ได้ใส่ลงไป แต่ก่อนเขาใส่เกลือแบบไม่เค็มมากโอ้ให้อยู่นานมันเลยเค็ม ซุปมา ทำไมไล่ด้วยนะครับ โอ้โห กินก็ยังผัดมาใหม่ใส่เนื้อแล้วเขาราดแกงเลย สุดยอดครับผม ครับมะกรูดพริกมาดูการปรุงรสครับผม ซีอิ๊วขาว 2 กระบวยน้ำปลา ปรุงรส น้ำตาลครับผม น้ำตาลอีก น้ำตาลอีก นัวนัวครับทีนี้ ตับต้องสุกมากอยู่แล้วครับผม ใส่มะกรูด พริกชี้ฟ้าแดงลงไป มันก็รูดโหระพาหอมๆ เดี๋ยวทำว่าเสร็จนะครับผม อาจจะแซ่บมาก ก็ไข่ดาวเยิ้มๆ มาแล้วเสิร์ฟมาพร้อมน้ำซุปครับผม บรรยากาศฝนตกลิ่นๆครับผมพายุเข้าสดฮ้อนๆ ผัดหน่อไม้ใส่ตับไก่ครับผมเครื่องในไก่ มาครับผม อาจจะมีเสียงเพลงรบกวนนิดหน่อยน้ำซุปอากาศร้อนๆ พริกน้ำปลาแบบ ใส่หนึ่งก่อนเลย นะครับชิมแบบ ใกล้ๆหอมๆให้ดูครับผม หน่อไม้ มะกรูด เข้ากันสุดๆแล้วครับนี่ กลับมาครับผม แซ่บดีครับ มันต้องมีซอสพริก นิดหน่อย จับเข้ากันมากเลย สุบนหอน กลมกล่อมมากซุปน้าเพิ่ม นะครับ มันเยี่ยมขนาดไหนไก่ดาวน้าเพิ่ม กินได้กับข้าวเจ้าเลยเนี่ยกับข้าวเจ้าก็คือครับผม ครับอย่างสุดยอดแล้ว เติมด้วยผัดตับไก่หน่อไม้ ครับ ทุกคำเลย ถึงในไก่ตับไก่ผัดพริกแกงสุดยอดครับผม ฟินมาก เฮ้ยอื้ออย่างเดียวเลยครับผมเรามันสุดยอดเลย สุดยอดเลย ผัดได้สุดยอดนะเพิ่มแน่นอนครับผม คือไม่รู้เลยมั้งว่าผิดหวัง เอาเผ็ดล่ะ เผ็ดมาก โปะโปะทำยิ่งใหญ่ขึ้น พริกแกงเขาก็เป็นน้ำใหม่อยู่แล้วครับผม ยอดมาก ฟินมาก โครงไก่ในน้ำซุป เด็ดเด็ดออกมาก่อนครับ ลง ทำไมไล่ด้วย ตั้งกล้องจะเข้าสุดยอดแซ่บ มันอ่อนอยู่ครับทำไม ไปฟิลแม่งมันโดนแล้ว แบบถือกล้องกินเลยถือกล้องกินครับผม ฟิลดีมากเลย นะเราจะกินแบบ ตั้งกินนะครับผม สวัสดียังเป็นทางการครับเมื่อกี้เราจะจอกล่องส้มอาหารก็คือ อดใจไม่ไหว ถือกินไปเลย สมัยแต่ก่อนก็ถือกินแบบนั้นนะครับผม แซ่บมากครับผมบอกเลยสุดยอด ตับไก่แบบนุ่มๆหอมๆบ่มีกลิ่นคาวเลย พริกแกงดับกลิ่นคาวเลยซอยได้หอมมากเลย กลับมา แซ่บมาก ที่บอกพริกไทยมาฝากมาเพิ่ม พริกไทยมาฝากครับผมเพิ่มมายิ่งหมดพอดี เอาทำไมมาใส่หน่อยเพิ่ม ถูกทำไมหวานๆนะยังสุดยอดนี่ก็กรอบหวานนุ่มๆเลยเว้ย เอาไปเลยสุดยอดพี่ อย่างฟิลขอรักอย่างสมัยนี้หน่อย โรงอาหารโรงเรียนจริงครับหาเนื้อบ่เจอเป็นหน่อไม้ครับผม แซ่บมากสุดยอด แซ่บทุกเม็ด แซ่บมากครับ เครื่องในตัดใส่หน่อไม้ บ่คิดว่าสิเข้ากันคักขนาดนี้เข้ากันมาก ซุปสุดยอดคุณผู้ชม เก็บกระดูกคืนที่เดิม สวัสดีครับเร็ววะ มาดูอาการเตี๋ยวนะครับ เตี๋ยวไม่สบายนะผมเป็นโรคลำไส้นะ เดินออกมาได้ไหมเร็ว เดินมาให้ท่านผู้ชมดูหน่อย เจ็บขาด้วยครับผม เหงาหน่อยนิดหน่อย อยากร่าเริงอยู่แต่ก็ เหนื่อยครับผมฉีดยามา3 เข็ม แต่ไม่ได้ไปหาหมอที่ผมพาไปครับที่เก่ง ดูแลเตี๋ยวได้บ่ต้องไปหาหมอคนเดิมถึงจะเก่งเนาะ ฉีดใส่ขาเจ็บขาอยู่นี่นั่งลง3 เข็ม ฉีดเมื่อวานนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้เปื่อยหำเปื่อยนะนี่ ไข่หำเปื่อยๆเลยถ้ามันเป็นอะไรไข่หำถึงเปื่อยนี่ฮะ เป็นหนองด้วยนี่ โอ้ย สู้ๆนะเราจะสู้ๆนะเราจะหายนะ หายโรคลำไส้นะ น่าสงสารขาก็เจ็บ แต่เป็นหมานิสัยร่าเริงก็เลยร่าเริงครับแต่ว่า เศร้าแล้วกินข้าวเขาไม่ได้ กินข้าวได้ไหม อ้วกเป็นเลือดแล้วก็ ถ่ายเป็นน้ำเป็นเลือดเป็นหนองๆนะครับ ฉีดยา3 เข็มเมื่อวานจะหายไหม ถ้าไม่หายเดี๋ยวจะพาไปหาหมอนะพรุ่งนี้นะ เพราะว่าเมื่อวานฉีดมาใหม่ๆอยู่มัน จะไปบอกหมอว่าฉีดยามาเท่าไหร่ให้เขาดูให้นอนพักผ่อนพักผ่อน เดี๋ยวไม่สบายครับผม ถ้าถึงก็ไปหาหมอแล้ว กินอาหารไม่ถูกสุขลักษณะ ไปแล้ว บ๊ายบายลุกเล่นเนี่ยโชว์หน่อยปะเดินได้ไหมเร็ววะเร็วเดินมา เจ็บไหม ลุกได้ไหม ลุกเดินมาเร็ว เร็วเดินมาเร็วโอ๊ยโอ๊ยหำเปื่อยๆนี่เฮ้ย ครับต้องหายามาทาแล้วนี่ เอาเร็ว สงสารเตี๋ยวจังเลยเว้ย ตุ๊กตูนมันก่อนนะตุ๊กตูนมันก่อนนะยังห่วงของเล่นอยู่นะ ตุ๊กตูนมันก่อนนะตุ๊กตูนมันก่อนนะ ไปนอนไปมันเจ็บขา เจ็บขาไปนอนไป วิ่งไปแล้วไม่มีอารมณ์วิ่งไปไล่หรอกเหนื่อย ไปเมี้ยวกันไป เจ็บขา วิ่งไม่ได้วะโอ้ย